สวัสดีครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้ตอนนี้ผมมีสปอนเซอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Super Bell นะครับเป็นแบรนด์ครีมหัวเชื้อเร่งขาวของตัวเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะขาวนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเพียงกระปุกเดียวคุณจะเห็นถึงความขาวได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีส่วนผสมของกูต้าอัลฟาและอาบูตินถึง 15 เท่านะครับผมและยังไม่พอมีหัวเชื้อน้ำหอมนะครับผมที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับผมตัวนี้นะครับทาปุ๊บหอมยาวนานไปจนถึงเย็นเลยนะครับผม การใช้นะครับผมก็คือหลังจากอาบน้ำเช้าและก่อนนอนนะครับผมเพียงใช้แค่2รอบต่อ1วันคุณจะเห็นความขาวขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับผมตัวนี้กระปุกละ250 บาทนะครับผมส่งฟรี100กระปุกแรกนะครับผมใครที่สนใจสั่งซื้อมาได้ที่ Facebook เสถียรพงษ์จันแดงได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มาครับมาจังหวะแว้นนะครับผมมา <laughs> ตามไม่ทันรถไฟฟ้าคันหน้าแม่งแรงไอ้เหี้ย ตามไม่ทันครับตามไม่ทัน รถเราแม่งไม่ไหว แต่ทันอยู่พวกวงพวกเวฟอ่ะ <laughs> วู้ ไปเอามันเฉยๆก็พอ ให้น้องๆเขาได้เห็นนะครับว่ารถไฟฟ้าจริงๆมันก็สามารถวิ่งแว้นกับคนอื่นๆได้นะครับ สวัสดีครับ ไปเลยไปเลย วัยรุ่นวัยเจ๋อ เดี๋ยวยกล้อบ้างดีกว่า จะเสียวหงายว่ะ ต้องเล่นเบรกต้องเล่นเบรก ไม่งั้นไม่ได้เลย ไม่กล้ายกไหวเฮียมันเหมือนแบบเราไม่ได้ยินเสียงรถเราอ่ะมันทุกทีผมจะมีสมาธิใช่ป่ะแต่พอมาแว้นปุ๊บแม่งรถรอบข้างมันแบบ มันจะทำให้เราแบบคันเร่งมันหนักไงผมกลัวคันเร่งผมหนักแล้วมันหงายไปเลยไงมันหงายด้วยเฮียรถไฟฟ้าผมจะบอกให้ มันหงายได้แบบง่ายๆเลยนะเว้ย ขออนุญาตแซงครับ ผมจะเช็ดกล้องบ่อยๆครับถ้าไม่งั้นทุกคนไม่เห็นแน่ ขออนุญาตครับขออนุญาต โอ้รถโคตรเยอะ รถเยอะจัด เกินปุยมุย โอ้โหอย่างนี้ท่อไม่ขาดด้วย สุดจัด มันอาจจะเป็นสูตรก็ได้ สูตรของทางร้านอะไรอย่างงี้ อ๋อโคตรสุดอ่ะดูดิคันนี้ ของจริงจัด โซนิกเหรอวะแต่ท้ายแดดเนี่ยนะโคตรเจ๋งอ่ะ สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องโอ้โห ไปแล้ว ผ่อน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  มันไม่มีจุดเบรก รถเรามันไม่มีจุดเบรก โคตรมันโคตรตลาดกัน เอ๊ะอย่าปาดขวาใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะครับผมนะ ไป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  แหวนกันให้ดุดุไปเลย โคตรมาโคตรมา หัวแถวอะครับน้องแค่นั้นเนี่ย <laughs> แรงอะ <laughs> ยาฮู สลาเสกังมาเลเซียกระดองกระตองตะระบัดกระตอง เดี๋ยว ยกโคตรยาวสาวกรี๊ดเลยอ่ะ เดี๋ยวยกล้อมาดีกว่ายกล้อมาดีกว่า ยกล้อมาดีกว่าไปรุ่นจิโก้ เฮ้ยหมวกกันน็อกใครไว้ไอ้เหี้ยเออชนนั่นน่ะเออเรียบร้อยไอ้เหี้ยเรียบร้อยโอ้ยสัตว์เลย โอ้เกินไปจริงเกินไปจริง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับแอคอาร์สบัตด็อกนิดหนึ่งนะครับผมนะ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับผมนะ ขออนุญาตตีวงเลี้ยวครับ เรียกสาฟ้าเอลสาฟาเลไทยปาดขวาอยู่เพื่อมองผลนะผมนะ <laughs> ระวังระวังระวัง ระวังฝั่งโน้นระวังรถฝั่งโน้นระวัง ขออนุญาตไปหน่อยครับ ขออนุญาตครับผมนะขออนุญาตครับขออนุญาตโชว์ยกล้อหนึ่ง step ครับผมขออนุญาตครับ ขออนุญาตยกล้อโชโก้โชว์แอคนะครับผมนะ ครับ ปาดขวายังเพื่อหวังผลเด้อเบรกก่อนเด้อเบรกก่อนเด้อ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเบรกก่อนหนึ่ง step เพื่อโชว์องศาครับผม ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขออนุญาตครับโอ้ขออนุญาตเลยหนึ่ง step เลยเนี่ยจัดไปแล้วหนึ่ง step ไปแล้วไปแล้ว ขออนุญาตไปฝั่งโน้นหน่อยครับ ขออนุญาตได้เลยขออนุญาตได้ขออนุญาตแทรกครับ เดี๋ยว ไปแล้วครับผม ขออนุญาตนะผมขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตทำมารยาวุธเป็นหนึ่ง step นะครับผมนะ เดี๋ยวกูเอาฟ้าใสมาเล่นละไม่ไหวละ รถแรงแม่งเยอะแน่ แต่ฟ้าใสไม่มีน้ำมันเลยผมแม่งอยากเอาเป็นคลิปรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยวะ แต่รถไฟฟ้าผมแบตมันเริ่มอ่อนแล้วอะ มาได้แป๊บๆแล้วมันก็หมดอะไรอย่างเงี้ย อ้าวรถล้มเย็ดเข้ใครวะน่ะ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับ เอาใหม่เอาใหม่ นักรบย่อมมีบาดแผลครับผมนะ
สวัสดีครับผมก่อนจะจากคลิปนี้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนับสนุนช่องเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมเป็นแบรนด์หัวเชื้อเร่งขาวสำหรับไว้ทาผิวนะครับผมนี่ซูเปอร์เบลนะครับผม250 บาทสำหรับคนที่อยากจะขาวนะครับผมก็สามารถแวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับซูเปอร์เบลครับและถ้าเกิดใครนะครับผมที่ชอบคลิปที่พี่ทำไปนะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ได้เลยนะครับผมและส่วนใครนะครับผมที่พี่ลงคลิปแล้วมันไม่แจ้งเตือนให้กดเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับแล้วก็ไปเพิ่มที่กระดิ่งนะครับผมมันจะแจ้งเตือนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย